เนี่ยกว่าจะมาบวช เป็นพระวัดพระธรรมกายเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลย สมัยก่อนบวชตามประเพณีนะ รู้สึกมันง่ายจังฮะ บวชแล้ว ก็อยู่ บิณฑบาตอ่ะ ก็ไม่ได้ศึกษาอะไรอ่ะเพราะไม่มีใครมาสอน เช้าก็ไปบิณฑบาตมีกิจนิมนต์ต่างๆก็ไป งานศพมั่งงาน ขึ้นบ้านใหม่บ้างก็ไปสวด เราบวชใหม่เราก็สวดไม่ได้ก็นั่ง เป็น คณะสงฆ์ไป ก็เป็นอย่างนั้นนะ ประมาณ1 อาทิตย์ กว่าๆแล้วก็ลาสิกขาไปก็ถือว่าได้บวชแล้ว แต่ถามว่าได้อะไรไหมก็ยังไม่ได้อะไรนะ ก็ถือว่าได้บวชอะ แต่ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลย ยังไม่ได้ปฏิบัติ กายวาจาใจก็ยังไม่ได้ปฏิบัติ ยังไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยเพราะ ไม่มีใครสอนนะ หลวงปู่หลวงตาท่านก็อยู่ กุฏิใครกุฏิท่านนั่นนะ ท่านก็เฉพาะตัวเองก็ไม่ไหวแล้วเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บตัวเองก็แย่แล้ว เข้าออกโรงพยาบาล ก็จะเอาใครมาสอนเนาะ เพราะฉะนั้นไม่มาบวชวัดพระธรรมกายเนี่ย เข้ามาก็ได้อบรมเลยก่อนเข้าก็ฝึกแล้ว สมัยก่อนพี่ๆต้องไปเขาชนไก่นะ ไปฝึกระเบียบก่อนให้ทหารเขาฝึกให้ ตั้งแถว นะจะสังเกตได้นะว่าพระธรรมกายเนี่ยพอลาไปไหนมาไหนจะตั้งแถวเป็นระบบเป็นระเบียบ เรียงความสูง เพราะว่าได้ฝึกมาก่อนบวชนะ ไปฝึกที่เขาชนไก่นะสมัยก่อนๆพี่ๆ หลังจากนั้นมาก็ต้องมา ปฏิบัติธรรมเช้าสายบ่ายค่ำแบบเข้มๆเลย นั่งจนที่เข่าจะระเบิด เอวแทบคด เนี่ย นั่งนานมากเช้าสายบ่ายค่ำนะนั่งอย่างเดียวมาบวชพระธรรมกายเนี่ยต้องขยันนั่งสมาธิเลย เห็นอย่างนั้นนะ แต่นั่งสมาธิเยอะมากเช้าสายบ่ายค่ำนะวัดพระธรรมกายนะ มาใหม่ๆก็คิดอยู่ในใจว่าจะไหวไหมไหวไหมไหวไหม แต่ถ้าใจเราสู้มีความศรัทธาเป็นตัวตั้งเนี่ยนะ มันก็ไหวอะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือ มันมีหลักสูตรการเทศการสอนการอบรมอะอย่างเป็นระบบอะ ไอ้ตรงเนี้ยหายาก เพราะฉะนั้นมาบวชพระธรรมกายแล้วต้องฝึกตัว ฝึกใจ ฝึกอารมณ์ฝึกสติ จะสังเกตได้ว่าพระธรรมกายเนี่ยอยู่ด้วยกันเรือนพันนะ แต่ก็อยู่ด้วยความสงบ สมัยก่อนไปบวชอยู่วัดข้างนอกนี่นะตามประเพณีเนี่ยบวชกัน5 รูปนี่วัดแทบแตก ไอ้นี่ก็จะเอาไอ้นั่นไอ้นั่นก็จะเอาไอ้นี่ไอ้นี่โอ้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ไม่มีใครสอนนะไม่มีใครเป็นหลักนะ เพราะหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายที่อยู่ตามวัดต่างๆเนี่ย ก็อะไรมากไม่ได้ไง เดี๋ยวพ่อแม่ก็มาโวยวาย เดี๋ยวพ่อแม่ก็จะมาลุยวัดอีก ก็เลยไม่ได้สอนนะ พ่อแม่ตามใจลูกยังไงหลวงตาที่อยู่ที่วัดก็เลยตามใจตามพ่อแม่นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้คนที่มาบวชก็เลยไม่ได้อะไร ไม่ได้ฝึกตัวไม่ได้ศึกษาธรรมะ ไม่ได้อะไรเลยได้รู้แค่ได้มาบวชนะเพราะฉะนั้นมาบวชวัดพระธรรมกายเนี่ยฝึกตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของชีวิต สะอาดระบบระเบียบ เนี่ยอยู่ที่ไฟเนี่ยพื้นฐานนะของการอยู่ร่วมกันเนี่ยสะอาด ระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาและสมาธิเนี่ยแค่ละ5หลักสูตรเนี่ย ก็ฝึกตลอดทั้งชีวิตแล้วแล้วก็ทำให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ทำให้พระ เป็นพระ ทำให้โยมก็เป็นคนโยมที่เข้ามาก็ได้ฝึก เพราะฉะนั้นวัดพระธรรมกายเนี่ยบวชมาแล้วเนี่ยต้องฝึก ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายของชีวิตจริงๆ